ส่งสินค้านะคะให้ TikTok Shop อนุมัติแล้วนะคะ หลายรอบก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีนะคะ เขาบอกว่าถูกระงับค่ะ มาดูเหตุผลนะคะที่รายการสินค้าไม่ได้รับการอนุมัตินะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เขาบอกว่ารูปสินค้าเนี่ยมีภาษาสุดโต่ง เขาบอกว่าที่รูปสินค้านะคะเนี่ยมีปัญหานะ รายละเอียดผลิตภัณฑ์อาจมีคำกล่าวอ้างที่ทำให้เข้าใจผิดและเกินความเป็นจริงค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเราจะต้องแก้ที่รูปภาพสินค้านั่นเองนะคะ ก็รับทราบไว้ใครที่ไม่ได้รับการอนุมัติก็ไปแก้ไขที่รูปภาพค่ะ ต่อมานะคะเขาบอกสินค้านี้มีการเปลี่ยนทางการเข้าชมค่ะ ตำแหน่งก็คือตัวสินค้าค่ะ เหตุผลที่ปฏิเสธ รายละเอียด อธิบาย รูปภาพของเรามีข้อมูลที่จะเปลี่ยนเส้นทางผู้ใช้ไปยังแพลตฟอร์มนอก TikTok Shop ค่ะ ก็ต้องไปตรวจสอบว่ารูปของเราเนี่ยมันมีการเพิ่ม ไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรหรือเปล่า หรือมีแพลตฟอร์มอื่นเข้ามานะคะ ก็ไปเช็คนะคะ อันนี้อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งก็ได้ค่ะ และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้รับการอนุมัติสักทีหนึ่งก็คือละเมิดกฎการลงรายการสินค้านะคะ เขาบอกว่าสินค้านี้ violate TikTok Shop Listing Rules นะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไร เขาบอกให้เราไปแก้ไขแล้วก็ส่งอนุมัติใหม่นะคะ ใครเคยโดนปฏิเสธจาก TikTok Shop ในการอัพสินค้าขึ้นไป มีเหตุผลอะไรกันบ้างมาแบ่งปันนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ